เอามาแล้ว มาแล้ว เตรียมตัวเด้อ เตรียมตัว บ่เข้าไปจะได้ ตาเตยเขาสิไปดึงช้างออกเนาะ <laughs> เตรียม เตรียม เดี๋ยวผมค้ำให้ฝั่งนี้ อ่ะ ไหลลงเรื่อยๆ บ่ เออ มันบ่ฮอดอีพ่อยดอก
โอ้ย
ให้มันออกมาได้ก็ตามมัน มันเริ่มออกมาเรื่อยแล้ว
บ่ไปวะ
เออ มันเจ็บ มันเคยไปบ่เนาะ มันบ่ฮอดกันดอก บ่ฮอดดอก ให้แต่เชดกับตาเตยดึงออก
ไปแต่กองขยะ
บางหันคือส่งมาเรื่อยๆ อยู่บางหัน นี่มาแล้ว มาแล้ว
เคยไปอยู่
เนาะ นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่มันสิมาทางนี้แหละ เอาออกมาทางนี้แหละ
เอาทางไหนที่มันไป มันไปทางไหน ไปทางนั้นเด้อ
นี่มาฝั่งนี้ เออ มันไปทางใดก็ทางนั้นแหละ แต่ว่าถ้ามันอยากให้มันมาทางนี้แล้วมันง่าย
ไปทางนั้นเลย
นี่ นี่ เอาแต่ใจ
บ่ต้องฝืนมัน
เจ็บแฮงครับ นี่คือสารช้างเจ็บท้องครับ ตูนมายัง เออ มาแล้ว มาแล้ว เออ ปล่อยมาโลด เออ มา
มาดักแล้ว เตรียมเด้อ ปลาเกาะดีเจ้า อย่าให้มันหันมานะ
ครับ
ขอเทิร์นหัวเฉย อย่าให้หันมานะ
บ่
คันมันคือนี่ก็ฟันไว้เลย จำไว้เลย มันบ่กล้าฟันช้าง
นี่ครับ น้องมาแล้วครับ
กันไว้
มาแล้วครับ
ออกแล้ว
นี่เราอยู่ ดูกันจะๆ เลยครับ ผ้าห่มเจ้าเด้ ผ้าห่มเจ้าเอามาเนี่ยครับ น้องเริ่มไหลมาแล้วครับ
เมียลง เมียลง เมียลง
ตัวไหม
โมแฮก โมแฮก มาใกล้มันฉีกอ่ะ อ้าว ฉีกดึงออกเลยนี่ ดึงฝั่งนี้ไหม ดึงฝั่งนี้ มาเข้าฝั่งนี้
อ้าว
เข้าฝั่งนี้ตะไคร้ อันนั้นเชดมาดึงฝั่งนี้
คนนี้มีเล็บ ไก่บ่มีเล็บไปผม
เอา เออ ดึงฝั่งนี้ ดึงฝั่งนี้ ดึงเลย
ทางไหนครับ
ดึงมาทางนี้ ดึงมาทางนี้ ตะเชดมาดึง
เออ เนี่ย เอา
ดึงมาทางนี้ไหม สองคนไหม
เอา เนี่ย
เอา เนี่ยครับ เออ เดี๋ยวมันวิดออกแล้ว
เอา มันจะบิดออก
เออ เอา เอา
โตเลยครับ
เอา เออ เอา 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 เออ เอา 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 ดึงไปพุ่น ดึงไปพุ่น นี่ครับ เออ ครับผม น้องคลอดง่ายมากครับ ดูครับ น้องทองคูณ ดึงไป เฮ้า ดึงไป เฮ้า ดึงไป ดึงไป
เอายาออกไปก่อนครับ
ดึงไป เออ เออ ใหญ่แฮง ครับผม ฮะ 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 ฮะ
เอาออกไปก่อนครับ
ดึง เออ วิดแล้ว วิดแล้ว
ดึงออกแฮงเลย
เออ ตัวใหญ่แฮงครับ ตัวผู้ตัวแม่ เบิ่งย่างเอาเลยวะ
ย่างเลยวะ ลุกขึ้นย่างเลย
เออ บักบัวตูมบ่
ผู้ตัวแม่จ้ะ
เอา ขี้เพียออก เอาไปอีก ตัวผู้ ตัวผู้
22 มันแน่นอนเลยแหละ
ตัวผู้ครับ ตัวผู้ครับ เจ๊านาโนได้ตัวผู้ บักหยัง บักบัวตูม เบิ่งใส่บือมัน โอเค โอเค ผ่าน ผ่าน เออครับ ง่ายครับ คลอดอย่างง่ายเลยครับ
เออ ได้แล้วละ ให้มันนั่นก่อนจังโค้ง
ครับผม
เออ บ่เฮ็ดอีหลีว่ะ
บ่เฮ็ด ช้างยางคุณ โอ้ ได้ตัวผู้เลยว่ะ ป้าหำว่ะ
มันยืนเฉยอยู่ ยืนเฉย
เป็นจั่งใดป้าหำดีใจบ่
ดีใจครับผม
นี่ครับ แม่ๆ เอฟซีเพิ่นอยากเห็น
มึงได้ยัง
จกลูก จกลูก
เจ้ายืนบัง
ครับผม นี่ครับผม
เอฟเลย
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ยืนยาวอยู่ ดูครับน้อง
ยังอยู่
ยืนยาวอยู่
ยาวอยู่
เออ บักดอ
บักเถิก เบิ่งหู หูยางงามเลยปะ
แต่ว่าเกิน 22 นี่แม่นเลย
4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ 5 ทุ่ม หลัง งาน 5 ทุ่มเนี่ย 4 ทุ่มกว่า 5 ทุ่มครับ
ทุ่ม 5 นาที โอ้
ไขมัน ไขมัน
เออ มัน
ไขมัน
เออ ใหญ่คักเลยว่ะ
ไขมัน
เอาให้น้องลุกว่ะ เออ สายสอด เออ อันนั้นสายตะเชดนั่น สอดขึ้นเลย
ไอ้ทางซัวมือตัวเองก็ต้องได้
พอเราไม่ได้เห็นเลยว่ะ
ทีนี้มันซาวเอา ซาวคนนะ
ยับจังได๋เจ้าเอามันนี่แน่ป๋า นี่มันลูกเป็นหยัง
มันซาวเอาลูกมัน
ลูกอยู่อย่ามันหนีคนนำ
แต่มันสิเอา ซาวเอาคน ครับผม
เอายืนขวางไว้เลยดิ
เฮ้ย อันนี้ นี่อย่างสวยเลยนี่ โอ้ หำต้น หำต้น
หำต้น <laughs> ไผ่หำต้น
เดี๋ยวรอมันยืนอย่างเดียว เดี๋ยวรอมันยืน
เดี๋ยวก็ยืนโว้แข็งแรงมาก
บน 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 โอ้ จาน หูบนแล้ว
ปล่อยไปก่อน
แข็งแรงอีหลีว่ะ
เออ แข็งแรงดี
โตแน่นเปี้ยเลย
เนาะ
เอาพี่แยะ เอามือออกก่อน
ปล่อยมันจกซั่นแหละปะฮัม
จกเลยเปล่าพี่นะ
มันบ่ซาวเอาดอกวะ
เออ หาย
ดูครับ ดู
เกิบอยู่ไส
โอ้ ตาแบ๊วเลยครับ นาทีลืมตาดูโลก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ห่วย บืนไปคือกบ <laughs> โอ้โห
ขานั่นแหละ บ่ต้องไปฉีก
เอาไปเอานี่ นี่ อันนี้จิ้มเอา
บ่ต้องฉีก บ่ต้องฉีก
มา มาพี่
บ่ต้องฉีก บ่ต้องฉีก
ต้องฉีกดอกผ้าแพร
บ่ต้องฉีกผ้าแพรนะ
เอาผ้าแพรปะหำนะมัด เอาเอิ้นขวน เอาน้ำแน่นี่ นี่ ผ้าแพรนี่
เอาเสื้อมาเอิ้นก็ได้ดอก บ่ยากดอก
เออ
โอ้ย แพรเขาอีก
ครับผม โอ้
ไปขึ้นไป
เออ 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 นั่นมัดเอ้ยนี่ เออ นั่นให้เจ้าของเรามัดเอา
โอ้ สั่นแฮง
มัด มัด มาต่อกัน
ผู้ต่อบ่ผู้
มาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย เออ มาอยู่นำนี่แล้วก็
มาเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
จับนี่
ถอยก่อนถอยก่อน
จับตัวนี้
พี่หามยืนคู่มานะ
ปล่อยตัวนั้น
เอาหอกหลบไปนิดนึงก่อน
เอ๊ะ
ป๋าจอนี่มันไม่ไป
มันเอาลูกมัน
บอกมันเอาลูกมันไป
พี่ หลบให้ผมถ่ายรูปนิด
อืมเนาะ
ปล่อยพี่
บักหำใหญ่
พี่หลบ
เฮ้ยจริงเนี่ย เยี่ยวแตกเลย
ยังหอดเลยโอ้น้องครับ
แม่นบ่ บักหำใหญ่บ่นี่
พี่หามพี่หาม
บอกว่านอนจบนี่
เออครับ
พี่หามเดี๋ยวพี่หามพี่หามครับออกมาให้ภาพนี้มันสวย
นี่
เฮ้ยดึงขาลูกเหรอ บ่เป็นหยังป๋าบ่เป็นหยังดอกซื้อ
เอ๊ะ
มันเอาลูกมัน
รุ่น เดี๋ยวจะปล่อย
อืม
พี่หาม
มันห่างแห้งดีครับ
นี่จับตัวนี้
พี่ถ่ายออกมาให้ผมถ่าย
อีหล่าเอ้ยคำคุณเด้อนี่ลูกเด้อ
จับตัวนี้จับตัวนี้
มันบ่เฮ็ดหยังหรอก
ลูกเด้อลูกหลาเด้อ
เออหูจักลูกจักนี่เด้อ
จับตัวนี้จับตัวนี้ นี่
ผมเลี้ยงสร้างมัน
เชื่อใจมัน
ป้าเอาออกจากหน่อยเอาออกจากหน่อยก็ได้
ลงมาเรา
กินนมได้ง่ายๆเด้อ
ฮะ ให้ มันนี่รถมันสวย
แท่งอะไรเด้อจานเลย ทำดึงดี
เอาจับตัวนี้จับมาเลยบัดนี้ดึงไปบัดนี้
อืม
เอาเลย